Hey. <laughs> Sí. Mira, real. Hey. Dice, dice. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Salgo de casa estando muy homie, agarro el esquí y a practicar holly, fumando music, mirando unos booty, y en mi mente gritando fuck the police. En el pastor rebuscando la money, y solo veo un par de niños loony, imaginándome que fuese Tony, y vacilando los temas del bunny, mirando nubes quedando loco, van deformándose poco a poco, ya se me dan las 12 y un poco, más tardecito si no es pronto.
โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับนนท์ alonza ครับนี่นะครับ อยู่ด้านหน้าเพื่อนเลย วันนี้ผมจับนะครับ เจ้ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตนะครับนะบอกแล้วว่าช่วงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ก็นี่เลยครับอยู่ด้านหน้าเพื่อนๆเลยครับ ตัวนี้นี่ครับที่เขาเรียกกันว่าตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น K1 นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมได้เอามารีวิว หรือเอามาจัดทรงนะครับ จัดเซตนะครับ จัดสภาพนะครับ แล้วก็มีการปรับแต่ง modify ด้วย เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดว่าคันเนี้ยทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีตกแต่งอะไรบ้างเนาะครับก่อนอื่นเลยรถรุ่นนี้นะฮะจะเป็นรุ่นมอเตอร์ที่ 1,000 วัตต์นะครับ มันจะมี 2 รุ่นนะครับ มีมอเตอร์ 500 วัตต์กับ 1,000 วัตต์กับ 1,000 วัตต์นะ ผมเอาเจ้า 1,000 วัตต์มาโมนะครับ รถเดิมๆนะครับ มันอยู่ที่ 48 โวลต์นะครับ 20 แอมป์นะครับ แต่ตอนนี้ผมทำการปรับแต่ง modify แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรถเดิมให้ดูว่ารูปร่างรถเดิมๆจะเป็นแบบไหนนะ หน้าตาเป็นแบบไหนนะ พอเราแต่งแล้วนะครับ ก็อันนี้ผมเอาเป็นแนวทางนะครับ ในงบประมาณที่สามารถแต่ต้องได้ไม่แพงเกินไปนะครับ หาอะไรของแต่งตามร้านทั่วไปได้เลยครับ ตามร้านชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับ ของแต่งมีหมดนะ ผมก็เลือกเกรดที่ไม่แพงมากครับ เกรดที่สามารถเกรดดีหน่อยแต่ราคาไม่แพงนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ เขาบอกว่าคันนี้มีแอบหมกด้วยนะครับ มีการปรับแต่งเรื่องของเขาเรียกอะไร ถ้าเกิดภาษาช่างก็เรียกเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนกล่องเพิ่มแบตเตอรี่ด้วย เดี๋ยว ไปดูภายนอกก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ไล่จากชุดหน้าก่อนเลยนะครับมาจากข้างหน้าเลยนะครับ
โอเค
ก็ตัวนี้นะครับเป็นล้อเดิมนะขนาด10นิ้วนะครับนี่เลยนะครับผมได้ทำการจัดเซตนะครับทำสีล้อใหม่นะครับเป็นสี แดงด้านนะครับแล้วก็ตัวนี้จับเปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะครับใช้เป็นยางขนาดเบอร์90 90นะครับหรือว่าที่หลายๆคนที่เรียกว่าขนาด300มิลนะครับแล้วก็จานดิสเบรกยังเป็นของเดิมอยู่นะครับนี่เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนคาลิเปอร์เบรกนะครับเป็นตัว Brembo Jog นะครับนี่นะครับแล้วก็มีการใส่สายเบรก แต่งนะครับนี่สายเบรกแต่งนะครับเป็นหัว90นะครับก็หาซื้อตามร้านชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับก็ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับบอกให้เลยราคาไม่แพงเดี๋ยวผมจะรวมราคาให้ดูอีกทีนึงนะวันนี้เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนว่ารถคันนี้พอจัดทรงแล้วนะครับ ออกมาแล้วมันจะหล่อจะสวยขนาดไหนนะครับเนาะอ่ะ ส่วนกระบอกโช้คนะครับก็ทำสีดำดำเงานะครับแล้วก็มีการ ตัดกระบอกนะครับไปประมาณ1นิ้วครึ่งนะครับส่วนพวกนี้ก็เปลี่ยนน็อตนะครับไล่เป็นน็อตนะครับเห็นไหมใส่น็อตสแตนเลสนะครับจุ๊บอะโนไดไทเทนะครับแล้วก็เป็นจุกลม CNC อย่างนี้นะครับ นี่ ทรงก็จะออกประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับนี่แต่หมุนให้ดูนะครับ ยางขนาด300มิลนะครับเบอร์300พูดผิดนะครับขอไปเบอร์300นะครับหรือ90 90นะครับนี่นะครับ นี่ทรงก็จะประมาณนี้นะครับจัดทรงหล่อๆเลยครับผม อ่ะต่อมานะครับไล่มาเลยนะครับเอา นี่ก่อนเลยอยากนำเสนอมากครับอยากให้เพื่อนดูครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นอะไรแตกต่างไหมครับนี่นะครับ อันนี้มอไซค์ไฟฟ้านะครับแต่จัดทรงหน่อยครับให้มันมีอารมณ์ detail เหมือนเราขับมอไซค์ครับนี่นะครับผมก็เลย ทำการจับเปลี่ยนประกับซิ่งใส่เข้าไปซะนะครับแล้วก็ตรงนี้บอกให้เลยว่าฟังก์ชันทุกตัวนะครับใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ บอกให้เลยว่าเป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นด้วยนี่นะครับ ประกับเดิม จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นี้ผมใส่ประกับซิ่งนะครับก็คือฟังก์ชันมีอะไรบ้างครับ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับนี่ ไหมไฟเลี้ยวมาครบนะครับไฟฉุกเฉินนะครับนี่นะครับไฟฉุกเฉินแล้วก็ เปิดไฟหน้าได้ด้วยนี่เปิดไฟหน้าเปิดไฟสูงเห็นไหมครับนี่ไฟสูงขึ้นนะครับ พัดไฟได้นะครับปิดไฟพัดไฟได้นะครับปิดไฟหน้าหมดเลยพัดไฟได้นะครับนี่นะครับ แล้วก็แต่นะครับนี่ รถไฟฟ้านะแอบใส่แต่ซิ่งหน่อยฟังเสียง นี่ครับแอบใส่แต่ซิ่งหน่อยครับมันจะได้แบบไม่เงียบเกินไปนะครับเวลาขี่จะได้ปลอดภัยนะครับก็ ใส่ประกับซิ่งนะครับเป็นตัว หลายคนเรียกคันที่วิวนะครับผมก็ทำมา จับมาแปลงใส่เจ้าตัว K1 ซะแล้วก็เป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับเพื่อนๆซื้อไปนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่เราได้เราทำเป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยเสียบแทนปลั๊กเดิมนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับแต่เวลาเปลี่ยนประกับนะครับ นี่นะ เวลาเปลี่ยนประกับนะครับจะต้องเปลี่ยนตัวประกับมือเบรกข้างซ้ายด้วยนะครับตัวนี้ผมก็เลือกใช้เป็นแบบซิ่งๆหน่อยออกแนวเห็นไหม ซิ่งๆเฟี้ยวๆหน่อยนะครับนะตัวนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับก็หาซื้อตามร้านอะไหล่มอไซค์ทั่วไปได้หมดเลยนะครับนี่ผมก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับนี่ฮะ ออกแนวแว้นๆนะฮะนี่ครับแล้วก็มาต่อด้วยนะครับเป็นตัว เรือนไมล์นะครับเป็นเรือนไมล์แต่งนะครับตัวนี้เป็นไมล์หน้าฟ้านะครับแล้วก็ ตัวนี้ไมล์มันจะมาพร้อมขายึดไมล์เรือนไมล์แล้วก็มีเขาเรียกอะไร ชิลมาให้พร้อมเลยครับผมก็มาทำขานะตรงนี้แปลงใส่ตรงรุ่นเหมือนกันแล้วก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะวนไปข้างหลังนะครับรถรุ่นนี้คันนี้ ผมทำการปรับแต่งเปลี่ยนกล่องไฟแต่งด้วยนะครับซื้อใช้กล่องของ เวอร์ทอยนะครับ ของเวอร์ทอยเป็น EM นะครับ เป็น EM 50-4 นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับแล้วก็บอกให้เลยว่าเป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟเหมือนกันเสียบเข้าและออกได้เลยแล้วก็ตำแหน่งกล่องนะครับตัว EM 50-4 เนี่ยมันเสียบแทนกล่องเดิมได้เลยนะครับได้ตำแหน่งนะครับตำแหน่งมันแทนกล่องเดิมได้เลยแล้วก็เราจะมี ปลั๊กไฟแบบตรงรุ่นให้เพื่อนๆไปนะครับแล้วก็ถ้าใครใช้รุ่นนี้นะครับผมก็จะมีไฟล์นะครับ สำเร็จรูปไปให้จูนมาให้นะครับแต่รถต้องอัพเป็นนะครับ คันนี้นะครับจาก 48 โวลต์นะครับผมอัพเป็น 72 นะครับนี่นะ อัพเพิ่มเป็น 72 โวลต์นะครับนี่ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับก็ ผมในระบบกล่องมันจะมีเกียร์นี่ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน นี่นะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับก็ ใส่อารมณ์เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ครับใส่ประกับแต่งซิ่งด้วยครับเป็น RM นะครับอ้าวหลายๆคนบอกถามใส่ยังไงครับมันก็จะมีตัวแปลงนะครับตัวแปลงกล่องข้างล่างเพื่อให้ใส่ประกับตรงนี้ได้นะครับนี่ได้ detail อารมณ์แบบมอเตอร์ไซค์ครับนะเฟี้ยวๆดูข้างบนนี่ครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับใครเห็นก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับนี่ครับส่วนประกับข้างขวานะครับก็ผมทำเป็นสวิตช์เป็นเกียร์ park นะครับหรือเกียร์จอดนะครับอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P ก็ จะไม่สามารถบิดคันเร่งได้นะครับก็ต้องกดตรงนี้กันครับนะอันนี้ก็เป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ ปึ๊บนี่นะครับพอปลดแล้วก็นี่ครับหน้าจอก็จะมีเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยนะครับมีเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับนี่นะครับ นี่ล้อหมุนแล้วครับ ได้ยินเสียงไหมครับ การเปลี่ยนเกียร์นะครับก็อยู่ที่ประกับฝั่งนี้เลยนะครับนี่นะครับเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้นะครับดูนะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น1 2 3ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับอารมณ์ detail นะครับเฟี้ยวๆนะครับเฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะนะครับนี่นะครับแล้วก็ผมได้ทำการใส่ตัววัดโวลต์นะครับเพิ่มไปก็จะเป็นของโคโซนะครับตัวนี้นะครับ วัดได้ถึง120โวลต์เลยนะครับชุดบนก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีตัวประกับนะครับ Honeywell นะครับนี่ ฟังก์ชันครบนะครับมีไฟฉุกเฉินนะครับ ใช้มือข้างเดียวอ่ะเฟี้ยวครับเห็นไหมครับ แล้วก็ มือเบรกแต่งนะครับมือเบรกแต่งแล้วก็ เรือนไมล์ดิจิตอลแต่งวัดแบตโคโซ่นะครับปั๊มบนไปใช้ยังเป็นตัวถันดำนะครับตัวนี้ราคาเขาไม่แพงนะครับบอกเลยว่าแต่ผมเลือกคุณภาพที่เป็นเกรด A นะครับเป็นเกรด A ที่ว่าใช้งานกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้นะครับ ไม่ถูกเกินไปนะครับแล้วก็ไม่แพงเกินไปนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ประกับคันเร่งเขาเรียกว่าเป็น RM นะครับก็จะมีปลอกมือมาให้พร้อมอย่างนี้นะครับแล้วก็มีสายคันเร่งมาให้ด้วยนะครับ อย่างนี้เฟี้ยวๆครับ พอเราจอดก็ถอดเกียร์ park ครับ โอเคครับข้างหน้าครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู detail ข้างหลังนะ นะครับก็ทำการ ทำสีล้อเหมือนกันนะครับก็คือทำเป็นสีแดงด้านนะครับแล้วก็เขาบอกเลยว่า อันนี้นะครับ ล้อเดิมจากโรงงานนะเป็นมอเตอร์ที่ 1,000 วัตต์นะครับผมก็ทำการ เอาล้อเดิมเนี่ย ไปโมยครับเขาเรียกอะไรไปพันมอเตอร์ใหม่นะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ ขดลวดนะครับหรือว่าของมอเตอร์เนี่ยให้มันทำงานได้ แรงกว่าเดิมนะครับก็คือการ modify ใหม่ครับก็เป็นสูตรของทางร้านนะครับตอนนี้ก็ นะครับเดี๋ยวความเร็ว GPS นะครับความเร็วปลายเดี๋ยวไงผม ไป test ให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะครับเนาะหรือว่าอาจจะอยู่ในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดไม่ยาวเกินไปนะครับแล้วก็ นี่นะครับ swing arm นะครับ swing arm เนี่ยผมจับเอาเจ้าตัวของรุ่นพี่มาใส่นะครับก็คือพวกในตระกูลRyan K1 หรือ AJ นะครับก็เอามาแปลงนะครับทำการ กลึง ใหม่นะเพื่อให้จับใส่กับเจ้าตัว swing arm ตัวนี้ได้นะเป็นไหมครับ มันก็จะทรงประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ส่วนโช้คหลังก็จะเป็นโช้ค แก๊สนะครับขนาด300มิลนะครับสามารถปรับ rebound ปรับสปริงได้นะครับ จริงๆผมจะเลือกสีสปริงอื่นนะตอนนั้นที่ไปซื้อมันไม่มีมันเลยมีสีดำก็เลยเลือกสีดำไปก่อนนะครับก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เบาะก็ ปาดเป็น2ตอนนะครับนี่ทรงซิ่ง2ตอนนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มาดูฝั่งซ้ายหน่อยนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ครับนี่ชุด arm หลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ พอเราใส่ arm แต่งฐาน arm มันยาวกว่าเดิมนะครับก็ต้องมีการ modify ตรงตำแหน่งยึดเบรกใหม่นะครับ นี่เบรกใหม่นะครับก็ใช้เป็นมือลิงหลัง ของ KTM นะครับในงานทั่วไปนะครับ นี่แล้วก็ใส่ทำที่ยึด เขาเรียกอะไรทำที่ยึดเบรกใหม่นะครับตรงนี้นะครับ ยึดสปริงเบรกนะครับแล้วก็ยางหลังนะครับเป็นลายซิ่งนะครับขนาดเบอร์350นะครับขอบ10นะครับ นะครับส่วน ตัวแบตเตอรี่เนี่ยคันนี้ผมงงเรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่ยังเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดอยู่นะครับ ขนาด72โวลต์นะครับ20แอมป์นะครับตอนนี้อยาก test ตะกั่วกรดดูว่า ต่อการชาร์จ1ครั้งเนี่ยแล้วก็เราใช้กล่องตัวเจ้า EM 50-4 เนี่ย การขี่ใช้งานเนี่ย มัน smooth แตกต่างกับรถเดิมเยอะไหมแล้วก็ใช้งานจริงได้เปล่าวิ่งได้ไกลไหมนะครับแล้วก็ความเร็วไป ใช้ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะจับ GPS แล้วก็มาให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าคลิปนี้ไม่ยาวเกินไปเดี๋ยวผมจัดเต็มให้นะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยว detail ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนดูที่ใครใช้รุ่นนี้นะครับ หรือว่ากำลังมองหารถสักคันหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ใช้จากในหมู่บ้านนะครับ ขับขี่ไปซื้อของขับขี่ ซิ่งซิ่งนะอยากมีรถไฟฟ้าบ้างก็นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคารถเดิมเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ 1,000 วัตต์เนี่ย ราคาไม่เกิน 24,000 นะครับ ไม่เกิน 24,000 นะ ขึ้นอยู่ที่โปรโมชั่นและแต่ถ้าทางร้านแล้วกันนะครับเนาะ ก็ รุ่นนี้ไม่สามารถจดทะเบียนได้นะครับ แต่ก็ใช้ขี่ในท้องถนนได้ประจำวันนะครับนะครับ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราไปลองขี่ดูแล้วลองดูว่าความเร็วท้ายๆมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ไป let's go
Hey. Sí. Mira. Real. Hey. Dice. Dice. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Salgo de casa estando muy homie, agarro el esquí a practicar holly, fumando music, mirando unos booty, y en mi mente gritando fuck the police. En el pastor rebuscando la money, y solo veo un par de niños loony, imaginándome que fuese Tony, y vacilando los temas del bunny, mirando nubes quedando loco, van deformándose poco a poco, ya se me dan las 12 y un poco, más tardecito si no exploto, desconcentrarme un poco en la vida, desconectarme, cable suicida, inimitable mi estilo Adidas, quien te tenía que ver con la rima, algunos dicen son solo palabras, palabras sabias que te
อ่ะ โอเคครับ ก็มาถึงจุดมุ่งหมายเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดูกล้องภาพมันตัดไปครับ กล้องมันหัวมันทิ่มนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ นี่เนี่ยมาดูที่มือถือเลยนะครับ ใช้ระยะทางวิ่งไปกลับนะครับ ผมวิ่งไปกลับกล้องโฟกัสหน่อย ประมาณ 10 กิโลนะครับ ก็ความเร็ว max speed สูงสุดนะครับ ใช้ได้ที่ 80 กิโลเมตรต่อ 80 GPS นะครับ 80 GPS นี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ยังลดไปนิดเดียวครับ 76.9 นะครับนี่นะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยครับ กล้องมันไม่ได้ดูว่ากล้องมันหัวมันทิ่มไปนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวจะดูคลิปอีกทีว่ามันจะ กู้คืนได้หรือเปล่านะครับ ก็เซตนี้นะครับ ใช้ความเร็วนะครับ ถ้าสั้นๆเนี่ย 80 กิโลเมตรเนี่ย กำลังเหลือๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Hey.
Sí. Era, real, hey. Dice, dice. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Salgo de casa estando muy homie, agarro el esquí a practicar holly, fumando music, mirando unos booty, y en mi mente gritando fuck the police. En el pastor buscando la money, y solo veo un par de niños loony, imaginándome que fuese Tony, y vacilando los temas del bunny, mirando nubes quedando loco, van deformándose poco a poco. Ya se me dan las 12 y un poco, más tardecito si no exploto. Desconcentrarme un poco en la vida, desconectarme, cable suicida, inimitable mi estilo Adidas. ¿Quién te tenía que ver con la rima? Algunos dicen son solo palabras, palabras sabias que te dan comida. Solo yo quiero a mi chica malandra, que se robe todas mis zapatillas. Me como tu estilo como Pac-Man, salvo a mi muchacha soy Superman. Miro su pompa chiquere de Esteban, pero a mí solo las manos queman. Por escribirme una letra tema, en la cabeza tengo par de temas que se me pierden a la hora de grabar, pero igual mi mente en el micro trepa. Que lo creería, ahora saco palma, y todos mis panas siempre me hablan. No soy ninguna paloma blanca, ojalá puerta en el cielo me abran. Solo querían que haga maldad, y el micro me robé de la banda. Ahora no la robo y me lanzan tanga, y tengo el tanga nanica y el tanga nananga. Y ahora saco palma, y todos mis panas siempre me hablan. No soy ninguna paloma blanca, ojalá puerta en el cielo me abran. Solo querían que haga maldad, y el micro me robé de la banda. Ahora no la robo y me lanzan tanga, y tengo el tanga nanica y el tanga nananga. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan. Paloma blanca, paloma blanca, y ahora ni un peso ni un beso me gastan.